สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อคืนมีเพื่อนๆบอกว่าดรแต๋ว ดรแต๋วถ่ายรูปปฏิทินให้ชัดๆให้เราดูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเมื่อคืนมันเหมือนเป็นอย่างมืดๆอยู่ อ่า ตอนนี้กลางวันแจ้งๆเลยนะคะ ดรแต๋วก็เลยมาถ่ายรูปปฏิทินให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะ ในเดือนกรกฎาคมวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย ปฏิทินหลวงพ่อกันเขียนเลขไว้นะ ชัดๆเลยนะ อ่า ชัดๆ วันนี้กลางวันชัดๆ ก็คือเลขที่เห็นก็คือหกสองเก้า เก้าสองหก แล้วก็สามเจ็ดเนี่ย หกสองเก้า เก้าสองหก แล้วก็สามเจ็ด ก็หวยก็จะออกเก้าสองตรงนี้นะคะ หวยออกตรงนี้ เก้าสอง อ่า เก้าสอง ออกตรงนี้นะคะ เลขเก้า เลขสอง ส่วนเลขหก เลขสาม เลขเจ็ด มาอยู่ตรงนี้ เลขหก เลขสาม เลขเจ็ด มาอยู่ข้างบน อ่า ต่อไปเลขวันที่สิบหก วันที่สิบหก ชัดไหม อ่า ชัดไหม ชัดไหม เลขสิบหก ก็คือ สี่หนึ่งหก ไอ้ สี่หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด นะ แล้วก็ข้างล่าง หนึ่งหกหกหนึ่ง ข้างวันที่สิบหกนะ เจ็ดหนึ่งสี่ สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหกหกหนึ่ง อ่า หวยออกนะคะ กรกฎา หวยออกกรกฎา ที่บอกว่า สี่หนึ่งเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ หวยออกอันนี้เลยนะคะ สี่หนึ่งเจ็ด แล้วก็ข้างล่างออกหกหนึ่ง อ่า อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ อ่า ให้เห็น ให้เห็น ให้เห็นให้ชัด ให้เห็นให้ชัด อ่า ให้เห็นให้ชัด เพราะว่ามันจะเกี่ยวกับสนามม้านางเลิ้ง จะเกี่ยวกับสนามม้านางเลิ้ง พวกเนี้ย ที่เราเคยบอกไว้ไง เพราะว่าสนามม้านางเลิ้งเนี่ย ปิดทำการพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หวยก็เลยออกหกหนึ่งเนาะ แล้วก็รัชกาลที่ห้าเสด็จเปิดตลาดนางเลิ้ง เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม รศหนึ่งหนึ่งแปด ยี่สิบเก้า ที่เคยออกตรง ตรงเก้าสอง มันจะเกี่ยวกับนางเลิ้งมาตลอดนะ แล้วตลาดนางเลิ้งเนี่ยมีพื้นที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ไร่ มีสอง มีเก้า มีเจ็ดนะ อ่า มีสอง มีเก้า มีเจ็ด อันนี้นะคะ ตลาดนางเลิ้ง แล้ว อ่ะ วันที่หนึ่งสิงหาคมนะคะ เป็นงวดที่เราจะต้องดูในที่จะออกหวยในวันพรุ่งนี้นะคะ จะใช้เลขนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ เราก็ไม่รู้นะ เท่าที่เห็นก็คือเลขเก้า อ่ะ ให้ชัด ให้ชัด เก้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เก้า แล้วก็เก้าศูนย์ อ่า เก้าศูนย์เลยนะคะ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า วันพรุ่งนี้นะคะ ที่เราจะต้องออกหวยว่าไม่รู้จะเลขนี้หรือเปล่าเนาะ แต่ก็คือเราจะดูปฏิทินไว้เนาะว่าวันที่หนึ่งที่เขาโชว์ไว้คือ เก้าหนึ่งสอง สองหนึ่งเก้า แล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เราก็มาดูวันสันติภาพโลกของเราด้วย ชัดเอาให้ชัดกันยายนไปด้วยเลยนะเพื่อเพื่อเพื่อกันยายนวันที่หนึ่งนะวันที่หนึ่งคือเลขที่เห็น เก้าศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เก้า แล้วก็เห็นสองหกหกสองอันนี้คือหนึ่งกันยายนนะคะ ให้ชัดให้ชัดไม่รู้เลขไหนจะออกแต่เอาปฏิทินมาโชว์เหมือนคนอื่นเนาะ ดร.แต๋วก็ไปอ่านตรงพระพุทธไตรรัตนนายก วัดพนัญเชิงวรวิหารพระนครศรีอยุธยานะคะเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นปิดทองปางมารวิชัยหน้าตักยี่สิบเมตรสูงสิบเก้าเมตรสร้างขึ้นในพศ หนึ่งแปดหกเจ็ดก่อนสร้างกรุงรัตนอาก่อนสร้างกรุงอยุธยายี่สิบหกปี ก่อนสร้างกรุงศรีอยุธยายี่สิบหกปีในคราวเสียกรุงครั้งที่สอง มีน้ำพระเนตรไหลออกพระเนตรทั้งสองข้างเป็นอัศจรรย์อืม องค์นี้นะคะองค์นี้องค์นี้ ที่มาอ่านเจอเนี่ยก็เหมือน จะมีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของกบ เรื่องของหักขากบอ่ะแม่บัวนะก็ฝันเรื่องเกี่ยวกับกบนะหักขากบด้วยนะหักขากบถ้าฝันเรื่องเกี่ยวกับกบเนี่ยจะมองไปในเรื่องของการพนันเพราะว่าเล่นกบดำกบแดงไงเล่นกบดำกบแดงแล้ว กบดำกบแดงก็เป็นการพนันแล้วมาอ่านเจอคำว่าวัดพนัญเชิงวรวิหารอ่าก็เลยเอาวะได้ <laughs> ได้เลขยี่สิบหกตามที่เราอยากได้แล้วเออเพราะว่าวัดพนัญเชิงมันจะเกี่ยวกับกบแล้ว แล้วฝันที่เกี่ยวกับกบเนี่ยมันก็จะหมายถึงพวกการเล่นพนันกบดำกบแดง แล้ว เล่นไพ่นะอ่ะเกี่ยวกับไพ่ก็จะมีห้าสิบสอง ในหนึ่งสำรับเนี่ยจะมีห้าสิบสองใบในห้าสิบสองใบนั้นนะก็คือหนึ่งปี อ่าก็คือหนึ่งปีก็จะมีห้าสิบสองสัปดาห์ ในความหมายของไพ่ก็คือห้าสิบสองสัปดาห์แล้วทีนี้ในฝันน่ะในฝันแต่ละคนอาจจะแบบหักหักขากบไงหักขามันก็เหมือนกับว่า เวลาเราเล่นเล่นไพ่กันเนี่ยเล่นการพนันเนี่ยเขาก็เรียกว่าขาไงอย่างเช่นขาไพ่อ่าอุ้ยขาขาดอย่างเงี้ยอ่าหักขาขาดอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอย่างอย่างแม่ แม่บัวเนี่ยบอกว่าหักขากบเนี่ยเขาหมายความว่า ขาอันนั้นหมายถึงขาไพ่ขาการพนันไงแล้วไปถูกหักหักเนี่ยเขาก็หมายถึงพวกถ้าไพ่ก็จะมีห้าสิบสองใบ นะอ่ามันก็จะเรียวมันจะเกี่ยวกับการพนันเรื่องของตะฝันที่เกี่ยวกับการจับกบอย่างเงี้ยนะคะการจับกบการตกเบ็ดอย่างเงี้ยเขาจะมองไปในเรื่องของการพนันเลยนะคะแล้วพระราชบัญญัติการพนันก็คือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ถ้าจับกบแบบนั้นอ่ะเขาจะเป็นเลขห้าสองสองห้า จับกบหักขาก็เหมือนแบบ หักขาแบบขา ขาขาดอย่างเงี้ยขาขาดนะคะ ขาดขาขาขาดจะเกี่ยวกับขาหมายถึงการพนันนะคะ พอดีมาอ่านวัดพนันเชิงได้ อืมน่าจะใช่แล้วน่าจะใช่แล้ว เลขยี่สิบห้ากับเลขยี่สิบหกเป็นเลขที่น่าสนใจมากๆเลยนะ